นะคะ ดูความกรอบของหมูกรอบของเรานะคะ นี่นะคะ สูตรของครัวผักกาดนะคะ หมูกรอบหม้ออบลมร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบนะคะ สูตรรวบรัดนะคะ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องต้มนะคะ ใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ มาดูวิธีทำของเราเลยนะคะ ซื้อหมูสามชั้นมาเราจะหั่นครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ส้อมนะคะ ทิ่มลงไปบนอย่างนี้นะคะ บนหมูนะคะ เวลาที่เราหมักแล้วมันจะได้เข้าเนื้อนะคะ ก็กลับด้านนะคะ ทำสองด้านเหมือนกันนะคะ แล้วเรามาหมักหมูกันนะคะ ใส่เกลือป่นนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ก็ใส่รสดีนะคะ ใส่ซอสปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วเราก็ขยำนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากับเนื้อหมูนะคะ คลุกเคล้านะคะ แล้วเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปอบนะคะ พอหมักหมูครบสิบนาทีแล้วเรานำมาอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ระดับสองร้อยนะคะ แล้วก็เปิดไว้ประมาณสัก สี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราคอยเปิด เปิดฝาดูนะคะ สี่สิบนาทีผ่านไปเรามากลับหมูนะคะ แล้วเราก็อบต่ออีกสิบนาทีนะคะ พอครบสิบนาที เราเอาหมูกรอบออกมาผึ่งนะคะ ให้หายร้อนแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ ผึ่งไว้ก่อนนะคะ พอผึ่งแห้งแล้วเรามาทอดนะคะ ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะ รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ รอน้ำมันเดือด เดี๋ยวเราจะทอดหมูนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วเราก็คอยกลับหมูดูนะคะ จับให้ด้านที่เป็นหนังหมูจุ่มลงน้ำมันนะคะ แล้วตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ เราจะทำให้ด้านที่เป็นหนังกรอบก่อนนะคะ แล้วเราก็ดูว่ากรอบแล้วหรือยังแล้วเราก็คอยกลับด้าน เอาด้านที่เป็นเนื้อลงบ้าง ทอดให้พอเหลืองกรอบนะคะ เราทอดพอเหลืองประมาณนี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นไปพักบนกระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราค่อยสับนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ จะมาหั่นหมูกรอบกันนะคะ หั่นให้พอดีคำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดูความกรอบของหมูกรอบของเรานะคะ นี่นะคะ สูตรของครัวผักกาดนะคะ หมูกรอบหม้ออบลมร้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมูกรอบของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ